เคยฝึกพิลาทิสมาก่อนค่ะ แต่ว่าเพิ่งเริ่มฝึกมาเพิ่งมาประมาณปลายปีที่แล้วค่ะ เริ่มอายุเยอะขึ้นค่ะ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนแทนที่จะไปเที่ยวก็เลยชวนมาออกกำลังกายมากกว่า
ไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะ ก็เลยอยากลอง
ก็ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ได้ลองก็ประทับใจ รู้เลยร่างกายแย่ <laughs> แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆสักพักคุณครูก็มาช่วยจัดเยอะมาก
ถ้าคนที่ไม่เคยลองแล้วมาลองอะค่ะ ในอนาคตก็อาจจะอยากกลับมาเล่นอีกก็ได้
คือคุณครูน่ารักมาก
ค่ะมี option ให้เลือกค่ะ ตั้งแต่ง่ายสุดยันยากสุด ทุกคนเล่นได้ค่ะ
จำท่าที่ยากไม่ได้แต่จำท่าที่รู้สึกดีได้ เหมือนครูอ่ะให้ยกขาแล้วก็ยืดกระดูกสันหลังไปด้วย แล้วก็ตอนลงให้โร รู้สึกว่าหายตึงไปหมดเลย
สนุกดีค่ะ ได้ทั้ง challenge ตัวเอง ได้ความแข็งแรง แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปเจอนักกายภาพหรือเจอคุณหมอบ่อยๆ
ใช่
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
มาออกกำลังกายด้วยการเล่นพิลาทิสกันเถอะค่ะ
มาออกกำลังกายด้วยการเล่นพิลาทิสกันเถอะค่ะ